สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วครับที่ Motozilla หาดใหญ่ ถ้าใครจำได้ว่าเมื่อสัก 2 ปีที่แล้วเนี่ย ผมเคยพูดถึงหมวกยี่ห้อนี้เนาะใบหนึ่งที่ผมซื้อมาใช้เองนะครับ มันเป็นเจ้าตัวนี้ Ruroc Atlas นะครับ Atlas 2.0 นี่คือใบที่ผมซื้อมาใช้เองได้สัก 2 ปีแล้วเนาะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยในช่วง 2 ปีที่ผ่านมานะครับ Ruroc เขาก็พัฒนามาเป็น Atlas 3.0 และตัวล่าสุด 4.0 ก็มาอยู่ในมือผมแล้วตอนนี้ 4.0 2.0 นะครับ Ruroc เป็นหมวกของสัญชาติอังกฤษนะ ถ้ายังจำที่ผมคุยกันได้ แล้วตอนนั้นเป็นกระแสมากเลยว่า คือมันเป็นหมวกที่ 1เอามาดู 2.0 ของผมก่อน ทวนกัน ทรง street นะครับ หน้าตานี้ street จ๋าเลย แล้วก็ไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับ สาย custom สายพวกแบบ ดุๆนะครับ ก็จะชอบทรงนี้กันมากเลย แล้วก็มีคนหลายคนถามหามากมายว่าแบบ เอ้ย มันจะซื้อได้ยังไง หรือ ว่าจะหาได้ยังไง ก็ตอนนั้นผมเป็นการออเดอร์มาจากเว็บไซต์ของ Ruroc โดยตรงนะครับอ้าวเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า วันนี้เนี่ย ผมจะมารีวิว Ruroc 4.0 ว่ามันต่างกับ 2.0 ยังไงนะ 4.0 2.0 นะครับ หน้าตาเนี่ย ใครที่จะมาซื้อ Ruroc เนี่ย ต้องบอกก่อนเลยว่า ไม่ต้องกลัวเลยว่าหมวกคุณจะตกรุ่นนะครับ 2 ปีผ่านไป หน้าตาเดิมออกมาเดียเลย แต่ว่ามันมีฟีเจอร์ มีฟังก์ชันที่พัฒนามา ถ้าคนแบบ เฮ้ย ไม่ได้ดูมาก่อน อาจจะนึกว่ามันเป็นโมเดลเดียวกันเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมาพัฒนามาก หลายเรื่องนะครับ โอเค เรามาดูจาก shelf กันก่อน 2 ตัวเทียบกัน เมื่อกี้ดูด้านหน้าและด้านข้างนะครับ มันยังเป็น shelf เดิมอยู่ วัสดุยังเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ T800 เหมือนเดิมนะครับ ก็คือยังเป็นคาร์บอนอยู่ แต่ว่า ข้อแตกต่างคือตัวใหม่เนี่ย มันจะผ่าน ECE 2206 และน้ำหนักมันอาจจะเพิ่มมานิดนึงนะครับ แต่ว่ามาตรฐานความปลอดภัยเนี่ยก็จะมากขึ้นด้วย Shelf เดิม เรามาดูที่เขาเปลี่ยนกันเนาะที่เขาเปลี่ยนไปอย่างแรกเลยช่องลมเห็นไหมครับ ช่องลมที่ข้างหน้าช่องลมหน้า แบบเดียวกัน แต่เขาเพิ่ม รูนะครับ เปิดปิด อากาศได้นะ แต่ก่อนลมเข้ายังไงก็เข้าอย่างนั้นนี่อันนี้ลมเข้าตลอด และอีก 2 จุดที่เขาเปลี่ยนของช่องลมนี่ผมให้ดูด้านบน อันนี้ 4.0 เรียบๆ 4.0 ช่องเรียบๆเนาะเรามาดู 2.0 จะมีช่องลมมือผมบางนิดนึงอยู่ด้านหลังอีก 2 ช่อง ทำไมเขาถึงทำให้หายไป วิศวกรของ Ruroc เนี่ยบอกว่าไอช่องลมเนี้ย มันทำให้ aerodynamic ของหมวกเสียนะครับ เพราะฉะนั้นใน 4.0 เขาตัดไปเลยให้ลมมันเข้าหน้าแล้วออกหลังอย่างเดียว ไม่มีมาออกขึ้นบนขึ้นบน เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าตัวเนี้ยหมวกมันจะนิ่งขึ้น เมื่อมาเป็น 4.0 โอเค ช่องลมเสร็จจุดถัดไปที่ต่างนะครับ ตัว ระบบการถอดชิลซึ่งล็อกตัวนี้มันจะเป็นอย่างนี้ หลายคนเนะ ล็อกเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็เราก็ต้องเอาตัวน็อตออก แล้วก็ดึงตัวพลาสติกหลังออกถึงถอดชิลได้ อันนี้ของ 2.0 นะครับ เดี๋ยวผมกลับมาให้ดู 4.0 นะ 4.0 จะเป็นอย่างนี้ 4.0 ไม่มีช่องพลาสติกแล้วแค่หมุน ปุ๊บ แล้วก็ถอดได้เลยนะครับ จะไม่มีต้องดึงไอ้ตัวพลาสติกสีดำนั้นออกแล้ว ก็จะเป็นระบบถอดชิลที่ง่ายขึ้นสำหรับตัว 4.0 นะ โอเค ถัดมาเรามาดูช่องลมปากนะครับ กับ ครีบช่องลมปาก กับครีบข้างที่แก้มยังมีเหมือนเดิมนะ ตัวนี้จริงๆ ผมว่าเขาคงไม่เอาออกแล้ว มันเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย มันเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับ แล้วก็ ช่องลมปากยังเปิดปิดได้เหมือนเดิม มันจะอยู่ด้านในนี้คล้ายๆ AGV นะครับ ที่ผมชี้ไว้ด้านใน มันจะมีคันโยกอยู่ นะครับ มันจะมีคันโยกอยู่ตรงนี้นะครับ เปิดปิดช่องลมปากจะอยู่ตรงนี้ ก่อนจะเข้าภายในหมวกเรามาดูตรงนี้กัน จุดยึดชิวนะครับ ก็จะ โอเคจะพัฒนาขึ้นมา อันนี้ของ 4.0 ก็จะเป็นตัวล่องชิวอย่างนี้ ตัวล็อกชิวอย่างนี้ ของตัว 2.0 เห็นไหม จะเป็นเหล็กอย่างนี้เป็นรุ่นๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นชิวมันใช้ด้วยกันไม่ได้เลยนะ ชิวจะใช้ด้วยกันไม่ได้ โอเค เรามาดูภายในหมวกกันต่อ ภายในหมวกเนี่ย เผินๆนะครับ มันแทบจะไม่ต่างกันเลย แต่จริงๆ จุดที่เขาเปลี่ยนเนี่ยคือชุดผ้าใหม่ทั้งชุดนะ จะเห็นว่า ตัว 2.0 เนี่ยมันจะเป็นผ้าเหมือน ตะข่ายตะข่ายเป็นร่องๆเนาะ แต่ชุดผ้าของตัว 4.0 ที่มาใหม่เนี่ย จะคล้ายๆพวกตัวเขาเรียกว่าอะไรสักหลาด ตัวนี้เขาบอกว่าทำให้ ระเหยเหงื่อระเหยได้ดียิ่งขึ้นแล้วก็ทำให้ความชื้นนะครับ ไม่เก็บสะสมอยู่ในหมวกนะครับนี่ สำหรับล็อกจุดเด่นของ Ruroc ก็ยังเป็น Fitlock เหมือนเดิมครับ Fitlock คืออะไร Fitlock คือนี่ ไม่ใช่ DD ring ไม่ใช่ grip lock เป็นแม่เหล็ก ปุ๊บ แปะ ปึ๊กติดเลยนะครับตัวนี้เห็นนะ ความแข็งแรงเยอะมากนะครับบางคนผมเคยเห็นเขาดูเขาเอามารีวิวใน YouTube เนาะเขาเอา มอเตอร์ไซค์นะครับผูกกับหมวกแล้วก็ยกมอเตอร์ไซค์ขึ้นแล้วก็ยกหมวกขึ้นตาม นี่ก็ไม่หลุดนะครับแสดงว่ามันแข็งแรงมาก อีกจุดหนึ่ง ข้างในนี้ เห็นคำว่า Leon ไหมครับLeon ตัวนี้เป็นเทคโนโลยีของ Ruroc เป็น เขาจะเรียกว่าเทคโนโลยีใหม่เขาบอกว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ของโลกเลยก็ได้ที่เขาจะใส่เหมือนคล้ายๆปุ่ม นะครับป้องกันเข้าไปในโฟมไม่ใช่โฟมดิ ไว้ในนวมของหมวกข้างในเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเป็นตัวหอยนะครับติดอยู่บนนวมเยอะๆๆเลยเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยช่วยให้ระดับการป้องกันศีรษะได้มากขึ้นนอกจากป้องกันจากตัว EPS หรือโฟมของมันเองแล้วก็เชลฟ์ของมันเองนะครับที่นวมมันก็เพิ่มการป้องกันขึ้นมาด้วย โอเค นี่ให้ดูหน้าตาก่อน อย่างที่บอกนะครับ3 2 โทษที 2.0 กับ 4.0 แทบจะไม่ได้ต่างกันเลยแต่ว่าวันนี้เนี่ยก็คือนะ 4.0 มันออกมาแล้ว แล้วจริงๆก็มีลายพวกแบบ Limited Edition พวก DC แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะเริ่มมี Marvel ขึ้นมาแล้วด้วยนะครับก็ ออกมาเรื่อยๆสำหรับ2ใบนี้เนาะก็ ถ้าใครสนใจนะครับผมมีไซส์ S กับไซส์ XL อยู่ซึ่งราคาบอกเลยว่าไม่แรงทักได้นะครับคือราคาเหมือนเราไปซื้อเมืองนอกเองเลย โอเคเดี๋ยวผมให้ดูไซส์ XL XL ก็ shell ไม่ใหญ่นะครับหน้าตานี้อันนี้ลาย Serpent เป็นลายเขาจะเรียกว่าตัวอะไรตัวคล้ายๆมังกรหรือพญานาคนะ เป็นเหมือนสัตว์ในเทพนิยายเนี่ยครับนะ Ruroc เขาก็จะเน้นทางด้านกราฟฟิตี้ของเขานะครับลายพวกกราฟิกต่างๆเขาจะโดดเด่นมีดีไซเนอร์ซึ่งเก่งๆมาออกแบบให้เขา ชื่อลายอยู่ด้านนี้ โอเค และอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลย คือตอนผมใช้ตัว 2.0 เนี่ยมันจะ ค่อนข้างเป็นหมวกที่ ต้องบอกเลยว่าไม่เก็บเสียงลมไม่ดีนะครับ เขาเลยให้ตัวนี้มาด้วย มันจะอยู่ในกล่องที่ให้มามันจะมีชิลดำนะครับ แต่ผมจะให้ดูตัวนี้ ชิลดำไม่มีอะไรตัวนี้เนี่ยจะเป็นเห็นไหมไอ้กลมๆตัวเนี้ย มันจะเป็นตัวกันเสียงนะครับ ตัวนี้มันจะคล้ายๆหูฟัง คือแผ่นปิดหูฟังเนี่ยแหละ เอามาปิดไว้สองข้าง เพื่อกันเสียงลมที่มันผ่านด้านนี้ ก็ หลายๆคนที่ใส่กันน่ะก็บอกว่ามันช่วยลดเสียงลมได้ดีมากในระดับหนึ่งเลย อันนี้เขาก็ให้ตัวนี้มาด้วยเนาะ วันนี้อาจจะขออนุญาตไม่ลองนะครับ เพราะว่าไซส์ S อ่ะบอกเลยหมวกยี่ห้อนี้เนี่ยปกติไซส์ S บางยี่ห้อเกือบทุกยี่ห้อผมใส่ลง แต่ไซส์ S ตัวนี้ผมแทบจะใส่ไม่ลงเลย ก็เลย ขออนุญาตไม่ลองดีกว่า อันนี้คือไซส์ S shell ไซส์ S ประมาณ S M แล้วก็ XL นะครับ ก็จะประมาณนี้ ก็จะใหญ่ขึ้น สำหรับใครที่สนใจ Ruroc 4.0 อยากเป็นเจ้าของก็ติดต่อมาได้เลย ก็ผมมีอยู่ไซส์ S กับไซส์ M อย่างละใบXL อย่างละใบ ซึ่ง เป็นของใหม่พร้อมขายนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจติดต่อมาทาง Motozilla หาดใหญ่ได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ